สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านทุกๆคนเนาะ ที่เข้ามานะครับพี่น้อง โอ้ มีคนขู่ย่าอาชิบ่นะครับ เอฟ ซี จะไปขู่เขาทำไมนะครับพี่น้องเนาะ จะไปขู่เขาทำไมเนาะเขาก็พยานเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็พูดสิ่งที่เขาเห็นที่เขา <laughs> เขาเจอนั่นแหละไม่มีโฆษณาค่ะเพิ่นว่าอ้าวพี่น้องเขาไปเบิ่งไหม <laughs> อืม เขาก็พูดนะครับพี่น้องตามที่ ที่เขาเห็นนั่นแหละนะครับ ที่ในวันที่เกิดเหตุนั่นแหละ ใครเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นนะครับ อืม มันก็จะออกมาทำนองนี้แหละนะครับพี่น้องถ้าพูดไม่ถูกใจนะ พูดตรงๆนะ ถ้าพูดไม่ถูกใจพวกมันพี่น้องมันก็จะออกมาพูดแล้วก็ออกมาว่าทำนองข่มขู่พี่น้อง กับพยงพยานนะ อืม อันนี้บอกได้เลยพี่น้อง มันไม่แฟร์นะพี่น้องเนาะ อยากได้ความจริงหรืออยากได้ความถูกใจถามหน่อย กูถามหน่อยอยากได้ความจริงหรืออยากได้ ความถูกใจเดี๋ยวนี้ บอกมา <laughs> อยากได้ความถูกใจตัวเองบอกหรืออยากได้ความจริงอยากได้ความยุติธรรมบอก หรือจะได้ความถูกใจเดี๋ยวนี้ เออ นะครับพี่น้องจะเอายังไงกันแน่นะพี่น้อง ปากบอกว่าจะทวงความยุติธรรม อืม ก็เขาพูดความจริงทำเป็นรับไม่ได้ ออกมาข่มขู่เขาอย่างนั้นถูกข่มขู่เขาอย่างนี้นะครับพี่น้อง มันใช้ไม่ได้นะพี่น้อง ใช่ไหม <coughs> มันใช้ไม่ได้นะครับ อืม สวัสดีครับพี่อุ้ยนะครับแอดมินของเรามาแล้วเนาะ นะครับ เขาก็พูดตามสิ่งที่เขาเห็นแหละเพราะอะไรเขาอยู่ในคนในหมู่บ้านอยู่ในพื้นที่นะครับพี่น้อง เอ่อพวกหมอยเซมเตดทั้งหลายแหละไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ข้าลาดขี้รีดมาแต่ไหนนะครับพี่น้องมาของานมาขอแจม มาขอสอยกับเขา <coughs> เออมาขอสอยกับเขามาของานนะครับพี่น้อง ไม่รู้คาดลาดมาจากไหนนะครับ เอฟ ซี เอ้ยนะครับ รู้จักแหน่ไม่รู้แหน่นะครับพี่น้องว่าวออกไปนะครับพี่น้อง บางคนก็รู้แค่นี้นะครับพี่นะครับ พี่ ยาวขึ้นไปอีกนะพี่น้อง อืม ไม่รู้มาจากไหนนะครับอยู่ในพื้นที่หรือเปล่า ในวันเกิดเหตุเขาทำยังไงอยู่ อ่าเขาเดินหาเวลาไหน อ่าเขาเห็นเวลาไหนเขาก็พูด ตามสิ่งที่เขาเห็น เออมึงจะเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรนักหนา กูถามมึงหน่อยมึงจะเป็นจะตายบ่ อืม ทำไมเอาเรื่องของพยงพยานมาพูดจัง อืม กลัว ว่าเป็นใบ้บ่กลัวว่าเป็นกึกบ่ อืม ทำเป็นเหน็บทำเป็นแนมเขาพูดแซะเขาอยู่ทำนองข่มขู่เขาอยู่เห็นไหมยายแตงโมก็เหมือนกันนะครับ ตอนนั้นก็ข่มขู่เขาจนเขาไปลงบันทึกประจำวัน นี่นะครับดูไว้เลยนะครับพี่น้อง ดูไว้เลย อืม โอ้ยจะไปกลัวทำไมย่าอาชีเอ้ยนะครับแก้เสือเขายิงโลดให้เขาขาโลดเขาจะขากัน <laughs> จะไปกลัวเลย มีหาอะไรหรอก อืมนะโลดพระจิขายิงกระทาอยู่เฮือนนี่ละเด้อว่าจังซี่ <laughs> แม่นบอกพี่น้อง <laughs> กูบ่ย่านดอกกูได้เว้าแล้วว่าจังซี่ เออกูได้เว้าแล้วกูนอนตายตาหลับดอกว่าจังซี่เด้อ <laughs> เออใครจะมาพูดใครจะมาทำร้ายว่าสิเด้อ เออกูได้เว้าแล้วอืม กูได้พูดแล้วกับสิ่งที่กูอยากพูดกูได้พูดความจริงแล้วว่าจังซี่เด้อ ถ้ากูตายกูจะกูก็จะตายตาหลับว่าจังซี่เด้อ <laughs> ไม่ต้องไปกลัวมันหรอกพี่น้องเอ้ย คนประเภทนี้นะครับจะไปกลัวมัน <coughs> ร้ายก็ร้ายแต่ปากอะไรพี่น้องเอ้ย อืม ใช่พูดความจริงจะกลัวทำไมครับผมจะไปกลัวมัน มันก็คนเหมือนกันนี่แหละนะครับ เอฟ ซี เออ ในเมื่อเราพูดความจริง ยังออกมาว่ายังออกมาข่มขู่ อืมมันหมายความว่าอะไรนะครับพี่น้อง จะข่มขู่เขาทำไมอย่าดิ้นให้มันมาก <coughs> ออกมาแซะทำไม ในเมื่อรู้จักรู้จักความจริงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เออ ครับอืมตายไปก็ เออครับผมไม่เสียดายชีวิต อืม ถ้าได้พูดความจริงแล้วจะไปเสียดายทำไมเกิดมาด้ามซาดนะพี่น้องเอ้ย ไม่วันหนึ่งไม่ไม่วันไหนก็วันหนึ่งเราต้องตายอยู่แล้วพระอยู่ค้ำฟ้าสักคนนะ <coughs> อ่า <laughs> บอกโลด <laughs> กูได้เว่าความจริงแล้วบางทีเด้อ จะมาฆ่ากูก็มาฆ่าโลดอยู่เฮือนนี่ล่ะบางที <laughs> เอออย่าไปกลัวมันเลย อืม บ้านเมืองมันมีขื่อมีแปรอยู่แล้ว <laughs> ไปย่านแม่มันหยัง เออ นี่แหละพี่น้องเนาะ การพูดความจริงนะพี่น้องเนาะ แต่อันมันก็หนึ่งเดียวในประเทศเลยพี่น้องเนาะ อืม แทนที่เลยโจทย์นะ อืมจะกลัว จะกลัวทางด้านฝ่ายจำเลย แต่กลับกันนะพี่น้องเนาะฝ่ายโจทย์นะครับ ดันมาขู่ ฝ่ายจำเลยนะครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> เคยเห็นมั้นะครับ พี่น้อง แม่นนะครับกลัวมันเห็นอย่างนะครับ จะไปกลัวทำไม แม่นบอกพี่น้อง <coughs> จะไปกลัวเขาทำไม
เปิดรายได้ เปิดรายได้หรือเปล่า
ใช่ไหมฮะ
เปิดรายได้ไหม
เปิดอยู่จ้าอืม
ทำไมไม่มีโฆษณาจ๊ะ
โอ้โฆษณาชวนเชื่อหลอกเอากระตังเราพี่น้องเลย
ไม่มีเลยข้าวสามรอบก็ไม่มีเล้ย
โอ โอ้มีแล้วมีแล้วเพิ่นว่า อืมโฆษณาชวนเชื่อหลอกเอาเงินในกระเป๋าตังเรานะครับ พี่น้องเนาะหนึ่งเดียวในโลกนะครับครับผม <laughs> อ่าไม่เคยเห็นก็ต้องดูแหละพี่น้องเนาะ มีหนึ่งเดียวในโลกจริงๆมีจ้านะครับเจ๊อุ้ยบอกแล้วมีจ้า ขอบพระคุณมากนะครับ ครับผมอย่าไปแซะอย่าไปเหน็บอย่าไปแนมเขาอย่าไปแขวะเขา อ่า
อะไรแควะแสะแกะเกา
เอาก็พูดยาอาชีนั่นแหละอืม
ทำไมอีกแล้ว
เอ่อที่ว่าเขาได้เป็นพยงพยานนั่นแหละ
อืม
อ่า เอามีคนมาอยากมาขู่มาอะไรเนาะมาแซะมาว่านี่แหละ
อืม
ต่างๆนานานี่แหละเนาะพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี <laughs> มันสมควรหรือไม่ นี่แหละนะครับที่สังคมนะครับจับตามองนะพี่น้องเนาะ อ่านี่นะครับจับตามองดูให้ดีนะครับ ศึกนี้ศึกแห่งภูเขาไฟนะครับพี่น้อง ศึกแห่งภูเหล็กไฟนะครับพี่น้อง อืม <coughs> จับตาดูกันให้ดีๆนะครับพี่น้องงานนี้นะครับมีการขู่มีการแซะมีอะไรกันทั้งนั้นนะ พี่น้อง พยานในหมู่บ้านโดนกันเป็นราวๆพี่น้อง ก็มี อีแก่คนหนึ่งนะพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็ยังออกมาด่ามาแซะเขาอยู่ทุกวี่ทุกวันโดยเอ่ยชื่อคนนั้นคนนี้นะครับเจ็ดแปดคนมันเอ่ยหมดนะพี่น้องมันได้ข้อมูลมาจากไหนมันได้ข้อมูลมาจาก อ่าอีคนไหนหมักคนไหนนะครับพี่น้อง ใครเป็นคนส่งข่าวให้มันพูดนะครับ เอฟ ซี มันตรัสรู้ได้ยังไงนะครับ อ่า นะครับอย่าดิ้นให้มันมากเดี๋ยวเจ็บตัว นะครับยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บนะจะบอกให้ <coughs> อีดีครับ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บนะ สังคมเขาจับตามองคุณอยู่นะ อ่า สังคมเขาจับตามองคุณอยู่นะยิ่งออกมาดิ้นเท่าไหร่ยิ่งเจ็บหนักนะ ใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี เอออีหลีครับพี่น้อง อ่า ยิ่งออกมาพูดมากเท่าไหร่ยิ่งเจ็บตัวหนัก สังคมยิ่งจะประณามมากกว่านี้อีกนะครับ อืม ทัวร์นี่จะมา อ่า ไม่น้อยนะพี่น้อง น่าจะหมดหมอชิดนะพี่น้องรถทัวร์จอดนะ <laughs> เออ ติดด่านจ้า ขอบพระคุณมากครับผม <coughs> ในเมื่อเขาพูดความจริงแล้ว อืม ทำไมไม่ประดับรับฟังบ้าง อ่า มันไม่ถูกใจคุณ คุณก็ว่ามา เออ มันไม่ถูกใจอีสานนะ ที่พยานพูดแบบนี้นะ เออ ต้องพูดอย่างที่ฉันคิดนะ บอก <laughs> มันก็มีด้วยเหรอพี่น้องแบบนี้ <coughs> มันก็มีอยู่บอกพี่น้องแบบนี้นะครับ บ้านเมียงเอ้ย บ้านเมียงเคียงกระดาวเบื้องเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เออ เบื้องเอานะครับ อืม ยิ่งดิ้นแรงก็สังคมยิ่งจะ จับตามองคุณมากแค่นั้น นะครับ อืม การพูดของคุณนี่แต่ละครั้งแต่ละทีนี่ โอ้ พี่น้องนะครับ เหมือนกับ พูดยังไงเขาพูดยังไงเนาะ เขาเรียกว่าพูดยังไงเนาะ พี่น้องเนาะ อืม พูดคือไม่ จักพูดไปไหนดอกพี่น้องเอ้ย เออ เพราะอะไร จักว่าไปไหนดอก ปัดความรับผิดชอบออกจากตัวเองบอกคือจังไรนะครับ พี่น้องเนาะ อืม ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงเนาะ ผมก็มันจบน้อยนะครับ พี่น้อง เออ ผมก็จบน้อยนะครับ เพราะอยากโยนความผิดให้คนอื่นนี่แหละเนาะ พี่น้อง อืม เขาคงคิดแบบนั้นมั้งนะครับ เออ อีหลีครับพี่น้อง อืม บอกย่าชิเออไม่ต้องกลัว ไปกลัวแม่งมาทำไม เออ เกิดมาเทื่อเดียว อืม เมื่อ มือไหนมือหนึ่งเขาก็ต้องตายคือเก่าแหละ ได้พูดความจริงแล้วจะไปงึดจะไปง้อมันทำไม เออ <coughs> ครับผม